คลิปนี้ขอพูดถึงแมนยูครับ ก็อยากจะพูดเรื่องดีๆของทีมที่ตัวเองเชียร์บ้าง แม้จะมีน้อยนิดก็ตามนะครับ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดถึงเจดอนซานโชนะว่าเป็นนักเตะที่ผมผิดหวังที่สุดที่แมนยูซื้อมาในรอบหลายปีใช่ไหมครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึงนักเตะที่ผมประทับใจที่สุดในรอบหลายปี กับการซื้อตัวของแมนยูไนเต็ดนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนเดาถูกแล้วเพราะว่าคลิปที่แล้วผมได้พูดชื่อไปแล้วนะครับ ก็คืออ่ะต้องบอกอย่างนี้ก่อนจริงๆอ่ะมันมีนักเตะหลายคนที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะในในช่วงหลังๆ หรือช่วงเซอร์อเล็กวางมือเนี่ย ก็จะมีมาต้าเอเรราอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งแบบถ้าช่วงหลังๆ ก็จะมีคาเซมิโลเอริเซนหรือ ลิซันโดผมก็โอเคมากนะครับ แต่ไม่มีใครที่ทำให้ผมประทับใจถึงขั้นซื้อเสื้อของเขาเนี่ยเท่ากับบรูโน่แฟร์นันเดส คืออย่างซานโชหรือหลายๆคนเนี่ย อ่าคาเซมิโลหรือวารานเราได้เห็นมาดริดบ่อยเนาะเพราะเราดูแชมเปี้ยนลีกใช่ไหมครับ อ่าหรือแม้กระทั่งหลายๆคนอย่างซานโชเนี่ยผมตามฟอร์มเป็นสองปีอะแต่บรูโน่เนี่ยเป็นนักเตะที่ผมไม่เคยตามฟอร์มครับ ไม่เคยดูเขาตอนเล่นสปอร์ติ้งเลย ได้ดูเขารู้จักเขาก็ตอนมีข่าวกับแมนยูแล้วดูเฉพาะแค่เป็นไฮไลท์ใน YouTube อ่ะไม่เคยตามฟอร์มเขาเลยนะแม้กระทั่งวันที่เขาย้ายมาก็เฉยๆมาก โคตรเฉยเพราะรู้สึกว่าก็มาจากโปรตุเกส เนาะสถิติหน้าวันนั้นที่เราได้เห็นคือมันจะมีที่เป็นแอสซิสต์เยอะก็จริงมีส่วนร่วมประตูเยอะก็จริงแต่เขาจ่ายเสียเยอะเขาลงข่าวกันแบบนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฉยๆกับบรูโน่ว่ะแต่ แต่แล้วก็แต่ปรากฏว่าแค่ครึ่งฤดูกาลแรกที่เขาย้ายมา โอ้โหแผลงฤทธิ์เลยครับ ทำให้แมนยูไนเต็ดจากที่แบบโอ้โห สุด แบบหนักมากมาจบ top four ได้เนาะแล้วก็หลายปีที่ผ่านมาเขาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเป็นนักเตะที่คุ้มที่สุดในมุมผมนะคุ้มค่าที่สุดกับเม็ดเงินที่ลงทุนไปอะครับ แต่ผมก็เอ็นดูมันเหมือนกันนะคือหลายๆคนบอกว่านักเตะแมนยูไม่ดีไม่ดีอะอย่างน้อยๆบรูโน่เนี่ยเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมกล้าเถียงว่าผมมีนักเตะเกรด เอ อยู่ในทีม คือมันน่าสงสารตรงไหนรู้ไหม ปีนี้เองก็สร้างโอกาสเยอะมากนะดูในนี้ได้เลยอย่างน้อยๆอ่ะปีที่ผ่านมาสองพันยี่สิบสามเนี่ยอย่างน้อยในขณะที่ทีมแย่ชิบหายอ่ะบรูโน่ยังสามารถไปติดทำเนียบแบบคนที่สร้างโอกาสมากที่สุดได้ หรือย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วอะครับต่อให้ไอ้แรชฟอร์ดมันจะยิงได้สามสิบประตูก็จริงนะ แต่คุณไปดูสถิติครับในขณะที่แนวรุกคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นเดอะบรอยอย่างเงี้ยแอสซิสต์กันเยอะชิบหายบรูโน่เนี่ย สร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดในห้าลีกใหญ่เลยนะเอาแค่พรีเมียร์ลีกนี่ก็สร้างสรรค์โอกาสไปร้อยกว่าครั้งครับแต่ได้แอสซิสต์เพียงน้อยนิด กองหน้าไม่รู้ยิงแม่งไปไหน นะครับคือคุณผมจินตนาการผมพูดหลายครั้งแบบคุณลองจินตนาการว่าบรูโน่เล่นให้ลิเวอร์พูลครับ จากที่เขาแบบสร้างโอกาสเยอะอยู่แล้วเขาจะสร้างโอกาสมากขึ้นได้แค่ไหน หรือลองคิดว่าถ้าเกิดเดอะบรอยแบบย้ายไปแล้วบรูโน่ไปยืนแทนเดอะบรอยอ่ะ โอ้โหฮาแลนด์แม่ง ยิงกระจายอ่ะเออ คือแบบเป็นนักเตะที่ผมแบบประทับใจที่สุดนะ ถึงจะแบบบางครั้งก็ขี้บ่นจนแบบหน้าบ่นมันเหมือนกันอะหลายๆครั้งหลายๆนัดก็ ดูไม่มีความเป็นผู้นำเนาะขี้บ่นไปหน่อยขี้งอแงไปหน่อยแต่โดยรวมนะครับ โดยรวมไม่ว่าจะเป็นความทุ่มเทเนี่ยที่เขามีสถิติวิ่งเยอะที่สุดแล้วบรูโน่เป็นนักเตะที่ไม่ได้วิ่งมั่วๆนะในมุมผมเขาเป็นคนที่วิ่งเป็น เพสเป็นไล่เป็น รู้จักเสียบอลแล้ววิ่ง เราจะเห็นบ่อยมากครับที่เสียบอลในแดนหน้าของตัวเอง ไม่ว่าตัวเองเสียหรือคนอื่นเสียเนี่ยบรูโน่จะวิ่งกลับมาถึงแดนหลังเสมอนะครับคุณลองไปสังเกตนี่คือคุณสมบัติแบบเดียวกับที่รูนี่เคยทำเพราะนั้นผมถึงบอกว่า ตั้งแต่รูนี่หมดรูนี่ไปนี่คือนักเตะที่ผมชอบที่สุดแล้วของแมนยูนะครับก็ มีให้ชมไม่เยอะเนาะทีมรักตอนนี้ <laughs> แมนยูแมนยูฤดูกาลนี้แม่งมีเรื่องให้ชมแม่งโคตรน้อยเลยอ่ะเออโอเคเท่านี้แล้วกันก็อย่างน้อยๆก็ยังมีเรื่องดีๆให้พูดถึงบ้างเนาะอืม